และนี่ครับมารอทุกท่านแล้วในรุ่นของโตโยครับ เอฟ หนึ่ง เอ็น เอฟ สาม เอฟ สาม เอส นะครับ รุ่นนี้จะทำวิ่งการแข่งขันทั้งหมด สิบ รอบสนามครับผม นี่ครับรอนักแข่งเข้ามากันสักครู่หนึ่งครับผม มีนักแข่งประมาณ เก้า คันครับ โอ้แต่แต่ละชื่อนี่เรียกว่าสุดจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับมีใครบ้างกองเชียร์อยู่ไหน อย่าลืมเข้าไปพิมพ์เข้าไปไลค์เข้าไปแชร์กันนะครับผม เรียกว่าตอนนี้นี่ที่สนามพีระของเราก็อากาศดีสุดๆครับ ฟ้าเป็นใจ ดูจากรายชื่อแล้วทุกคนนี่ก็ บางคนก็วิ่งในรุ่นที่แล้วนะครับเดี๋ยวมาวิ่งต่อเลย นี่ครับ โอ้โหเรียกว่าฝั่งตรงข้ามผมนี่มีคนดูที่อัศจรรย์ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับคนดูทุกท่านกองเชียร์ทุกท่านครับผม เนี่ยกองเชียร์มาแล้วครับบอสทีบอสทีเฟชชี่วัฒนศิลป์นะเชียร์บอสที อ่านี่ครับไล่เลียงเข้ามา โอเคครับหมายเลขแปดสิบเจ็ดเนี่ยครับบอสทีจากอู่ลุงหนวดครับผม บี เค คัท เอาละครับแล้วตอนนี้นักแข่งก็เข้ามากันแล้ว อ่ะนี่ครับสตาร์ทลำดับที่สองครับหมายเลขเก้าครับตรีภพศิริปุลครับ นี่ครับพี่เก้าโปเกต มาจากเหมือนจะเป็นทีมไวส์ด้วยนะครับผม และนี่ครับสตาร์ทลำดับที่สี่หมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับธเนศชูเชิดครับพี่ธเนศครับสู้ๆครับพี่จากมาสเตอร์มีดนะ สิงเอลส่งเข้าประกวด และนี่ครับหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าครับเจษดาบำรุงศิลป์ครับสู้ๆครับพี่เจษดา หมายเลขยี่สิบหกครับ เป็นไรอันคาเรตตี้ครับผม นี่โหลีลาไม่ธรรมดาครับเด็กหนุ่มคนนี้ สู้ๆครับไรอัน จาก เอ็กโซ นะ และนี่ครับหมายเลขเก้าสิบหกครับพีรพลวงพาณิชย์ครับสู้ๆครับพี่พีรพล จากแว็กซี่ครับผม หมายเลขสามสิบห้าครับกิตตินันโตบัวครับพี่อ้ำอ้ำรีแมปครับรีแมปต้องพี่อ้ำครับผม จัดไปพี่ สตาร์ทลำดับที่แปดหมายเลขแปดสิบเจ็ดครับธีรศักดิ์วันธนาสินครับสู้ๆครับพี่ธีรศักดิ์ บอสทีอ่ะบอสทีกองเชียร์บอสทีมาแล้ว สัญชัยถึกอัมเนี่ยอ่ะคุณเฟชชี่ป่ะกองเชียร์บอสที หมายเลขยี่สิบเก้าครับชนะพัฒน์เลิกยาม นี่มีหัวใจด้วยหัวใจสู้ๆครับพี่ จัดไปครับ เอาละคนดูครับดูจากที่ไหนยังไงพิมพ์กันพิมพ์บอกกันหน่อยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในการแข่งขันรุ่นที่ห้าครับเหลืออีกเจ็ดรุ่นนะครับผม ต่อไปจะเป็น Isuzu One Make Race สามจุดศูนย์ นะครับมารอท่านแล้วนะครับ เตรียมตัวรอได้เลย กดไลค์กดแชร์รอเลย Isuzu กองเชียร์ Isuzu One Make Race ครับสัญญาณป้ายหนึ่งนาทีครับผม โอ้โหนี่ครับพี่ช้อนพี่ช้อนน่ะพี่ช้อน ใครรักพี่ช้อนกดหนึ่งนะอย่าลืม ต้องขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีครับงานดีอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มียางโตโยไทยครับผมอีซูซุทะยานต่อให้โลกตาม White Automotive Liquid เพราะรักรถจึงไว้ใจ พี ที ที Lubricant ผ้าเบรก Nexter อากานะคาร์บอนวิสาดและกิฟปายต่อสยามครับ เอาละครับป้ายสิบห้าวินาที จากสาวสวย White Automotive Liquid ครับ อ่าคุณพลเพชรบุญชัยสู้ๆครับ อันนี้หมายถึงตากล้องหรือเปล่า เราจะเข้าสู่ warm up lap ก่อนแล้วก็เป็นการ rolling start นะครับ อาจจะมี pit start ด้วยหรือเปล่าครับรุ่นนี้เพราะว่า เหมือนคชาพันธ์แสนงามจริงๆพี่ซอโซ่เขาสตาร์ทที่หนึ่งนะ มาครับรักใครเชียร์ใครพิมพ์เข้ามาเด้อนี่คุณนุชโพนี่บอกว่าเชียร์หมายเลขยี่สิบหก ยี่สิบหกเป็นชนะพัฒน์เลิกยามครับนี่ครับ starting grid ตามลำดับตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวค่อยจับตาดูไรอันให้ดีครับเรียกว่าเด็กคนนี้มีของ เติบโตมาจากโกคาร์ทครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยแหละครับ แต่โอ้โหน้องแกขับนี่แบบมัน หมายเลขยี่สิบหกครับ คุณเดอะหมูบอกเชียร์บอสทีเก้าโปเกต จิราวัฒน์เหลืองลามบอกเชียร์ซอโซ่ซอโซ่ไม่รู้จะออกหรือเปล่าอาจจะเป็นถ้าออกก็เป็น pit start ครับผม มาพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆครับรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามา
นักแข่งในรุ่น ที เจ็ดขีดหนึ่งครับ เบอร์ สี่เก้าแปดครับ ขึ้นทรานสปอนเดอร์ด้วยครับ สี่เก้าแปดครับ โอเค นักแข่งครับแข่งตาม
ป้าย ทู บาย ทู อย่าลืมครับหลังจากนี้ครับ เป็นรุ่น Isuzu One Make Race สามจุดศูนย์ นะครับ ฝากติดตามกันด้วย เอาครับและสัญญาณไฟดับลงเปิดการแข่งขันโตโยครับ เอฟ หนึ่ง เอ็น เอฟ สาม เอฟ สาม เอส ครับ ขึ้นมาโดยเก้าโปเกตตีภพสิริปุลครับตามด้วยอันดับสองเจษฎาบำรุงศิลป์ครับและสามเป็นธเนศชูเชิดครับรอไล่เรียงกันสักครู่ครับ และเหมือนพีรพลวงพาณิชย์ครับจะขึ้นมาเลยหรือเปล่านี่ครับมาแล้วครับคชาพันธ์แสนงามครับกองเชียร์ซอโซ่เค้กแอนด์เบเกอรี่ครับผม ดูครับจะไล่เข้าหรือเปล่าครับซอโซ่และนี่ครับอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคันนะมาครบองค์ประชุมครับมารอดูนะครับ และซอโซ่มาแล้วและแซงและดูครับนี่ครับกลุ่มและกลุ่มหน้าครับอันนี้คือกลุ่มข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไป
อ่ะมาละ หลังจากไปกินข้าวมา
อ่า
อ๋อตรงนี้นะครับในรุ่นนี้กี่รอบเนี่ยดูหน่อยสิ
สิบรอบครับพี่
สิบรอบสนามด้วยกันเหรอโอเคมาเอาละครับมาดูตรงนี้ครับภาพตัดมาตรงนี้นะครับน่าเป็นของต้องน้องวุฒินะฮะอ่าเมื่อกี้คุณพ่อขับครับเมื่อกี้พี่สัญญาขับตอนนี้เป็นน้องวุฒินะครับแล้วโอ้โหเจ้าอ้ำแซงได้แล้วนะฮะแหมช้อนในมาตอนนี้ภาพตัดมาเป็นผู้นำครับหมายเลขเก้าครับตีภพสิริปุ่มนะครับเก้าโปเกตอู่รุงหนวดไว้โอ้โหโชว์โชว์สปอนเซอร์เลย
อะไรดี
ปีนเอออะไรดี ดอทคอม นะโอ้โห และกลุ่มนี้ดีกว่าครับโซเล็กครับเพิ่งออกจากปากทางพิษแล้วก็มาแซงบอสทีฮะบอสทีใครอย่าโดนบอสทีผมนะบอสทีเพิ่งทำสีมานี่ฮะสีฟ้าฟ้าเนี่ยฮะบอสทีฮะ
จัดไป สียังไม่แห้งเลย
สียังไม่แห้งเลยฮะจากอูลุงหนวดส่งเข้าประกวดอีกคันหนึ่งครับเก้าโปเกตเนี่ยฮะแก๊งเดียวกันเลยฮะโอ้โหเขาบอกเพิ่งทำสีมาครับภาพตัดมาอเมริกันที่คาย
อ่า
อ่ะ
นี่ครับเอ็กโซเอ็กโซไลอัน
เดี๋ยวนี้โอ้โหนี่ นี่เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับไรอันคาเรนติครับนี่ฮะเด็กหนุ่มที่มาจากโกคาร์ทครับโอ้โหดูครับหมายเลขยี่สิบหกครับถ้าจำไม่ผิดนะสนามที่แล้วเนี่ยเขาจะแข่งคู่กับโรเตอร์แต่ตอนนี้โรเตอร์ไปเมืองนอก
ครับเด้ ครับพี่ ใช่ครับผม
เอาแล้วมานี่ครับไรอันคาเรนติครับเด็กหนุ่มจากโกคาร์ทครับมาเจอกับหมายเลขอะไรห้าศูนย์สามหรอ
เป็นเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับเป็นพี่ธเนศ
เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอาพิชเนต
โอ้โห
โอ้โห พามานี่ครับอ้ำครับอ้ำครับอ้ำครับเจ้าอ้ำครับนี่ครับอ้ำรีแมปครับบางบอนครับส่งเข้าประกวดครับนี่ฮะ
และข้างหน้าบอสทีนะครับผม
โอ้โหรถสีเขียวครับเจอรถสีฟ้าฮะ นี่แหละครับเจ้าอ้ำครับ อ้ำบางบอนรีแมปครับส่งมาแล้วตอนนี้ภาพตัดมาตรงนี้
โอ้โหและซอโซ่
โอ้ไล่แซงหน้าดูเลยเฮ้ยโอ้โหโตเล็กโตเล็กนายนี่ออกจาก
ครับ
pit start จริงหรือเปล่าเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ห้าอ
ครับผม
นะครับคือโซเล็กเนี่ยเขามีรถสองคันนะฮะต้องสลับกันขับนะครับมีเครื่อง K คันหนึ่งมีเครื่องแคมเดี่ยวคันหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นอีกเครื่องหนึ่งละนะครับขยับเข้ามาครับไล่กดดันเข้ามาตรงนี้ครับมาเจอกับไรอันครับไรอันทำยังไงโอเค นี่ฮะไรอันโอ้โหแต่รถเขาแรงครับต้องปล่อยฮะยกไปเลยครับไรอันอย่าไปบังเลยฮะมันคนละรุ่นนะฮะนี่ครับโซเล็กครับคชาพันธ์แสงงามครับจากซอโซ่เค้กแอปป๊อปปี้นะครับขยับขึ้นมาขับได้ดีอยู่แล้วเพราะคนขับบ้านลุงหนวดครับโซเล็ก
โอ้โห
นะฮะพี่น้องชาววังม่วงอยู่ไหนจ๊ะ และไล่มากดดันพี่ธเนศชูเชอร์ครับซึ่งจริงๆแต่ละคนนะต้องบอกเลยว่าเขาต่างคนต่างรุ่นนะครับเขาจะมีทั้ง
ครับพี่
เอฟ สาม เอส นะ
เอฟ สาม เอ็น
อ่า บี เอฟ สาม เอ็น เอฟสาม
หนึ่งอ่า
เอสหนึ่ง เอส อะไรอย่างเงี้ยมันจะรวมรวมกัน
ไปครับและนี่ครับโซเล็ก แซงพี่ธเนศมาได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้พี่เหมือนพี่ธเนศจะเอาคืนอยู่ในลายสวยกว่าแต่โซเล็กแซงไปด้วยความแรงครับ
รถมันคนละรุ่นนะครับก็แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้เอาละขยับเข้ามาตรงนี้มาดูไรอันครับจาก เอ็กโซ นะน้ำมันเครื่องใช่ไหม อ่านี่ไรอันนะครับ ก็เรียกว่าพัฒนาโตมาขอเล่นกับพวกพี่ๆนะๆหน่อย
ครับผม
นะครับนี่คันหน้าครับมาสเตอร์มีดนะครับพี่หนึ่งชเนตนะครับ พี่หนึ่งชเนตเนี่ยแกก็ขับดี
ครับผม
นะครับแล้วก็พัฒนาฝีมือขึ้นมาปีนี้เป็นปีที่สามของการแข่งแล้วของพี่ธเนศนะครับมาสเตอร์มีดคันนี้ครับเป็นว่าพี่ๆใจดีอ่ะนะครับ นี่ครับพี่หนึ่งครับแข่งทุกรุ่น
<laughs> แกมีรถอะไรจะลงแข่งรุ่นไหนได้แกเอาหมดนะ
อ่าแกลงไหนได้ฮะเอาหมดเลยฮะพี่หนึ่งธเนศครับดูครับ มาฮะ
โอ้โหอะไรไม่ไม่ปล่อยเลยกัดตามติดเลยครับ
ไลอันนะครับมากดดันพี่หนึ่งธเนศครับเรียกว่า เอ่อ
หายใจลดต้นคออ่ะอ่า
มือเก๋ามือเก๋าพี่หนึ่งเขาเรียกว่ามือเก๋าในนี้น้องไรอันนะครับก็เรียกว่าได้พลังหนุ่มเด็กสด
โอ้โหเนี่ยเปิดซ้ายเปิดขวา
นะครับเนี่ย เนี่ยสไตล์สไตล์ของเด็กโกคาร์ทจะไล่กดดันอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆโอ้โหผู้นำครับไปอย่างไม่กลัวใครแล้วครับไปก่อนแล้วครับเก้าโปรเกตครับอะไรดี ดอท คอม โอ้โห
อ่าวิ่งโชว์สปอนเซอร์ไป
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ นะมาแล้วครับอู่ลุงเหนือส่งเข้าประกวดครับเมื่อกี้เห็นทีมงานอู่ลุงหนวดมากันครบเลย
ครับผม
นะเจอคุณพ่ออยู่
โอ้โหและพี่ธเนศครับ
เอาละภาพตัดมา เฮ้ยอันนี้เป็นอันดับที่เท่าไหร่เนี่ยเป็นอันดับสี่กับอันดับห้าเหรอ อันนี้เมื่อกี้
ไม่หายหรือเปล่าครับผม
ไม่ใช่เขาคือเขามาภาพมันตัดมาเฉยๆภาพมันตัดมาเฉยๆโอเคเป็นแบบ
อ๋อ
battle battle พี่ธเนศนะครับสี่กับห้านะตรงนี้นะครับสี่กับห้า นะ เร็วนะ
เร็วครับผม
เร็วอยู่ทั้งคู่เลยนะครับถ้าเราดูของเวลาของพี่ธเนศนะครับ แก qualify มาประมาณหนึ่งสองเนาะหนึ่งสองถึงหนึ่งห้าประมาณเนี้ย
หนึ่งหนึ่งสอง ครับผม
นะครับ มาครับผู้นำครับก้าวโปรเกสครับ
อ่าเนี่ยผู้นำ
คือก้าวเนี่ยจริงๆเขาต้องขับเคี่ยวกับเจษฎาบำรุงศิลป์
ครับผม
นะครับแต่ว่ากล้องหายไปไหนเนี่ย เอากล้องก็ยังอยู่นะแต่กล้องนำห่างอ่าหมายเลขยี่สิบห้าเปิดให้ครับ กิติอ่าอ๋อไม่ใช่หมายเลขยี่สิบเก้า
เป็นชนะพัฒน์
ชนะพัฒน์ธนพัฒน์
ชนะพัฒน์เลิกยามครับผม
ชนะพัฒน์เลิกยางเปิดให้อ่ามาแล้วนี่แหละ
นี่ครับหนึ่งศูนย์ห้าครับเจษฎาบำรุงสิงห์ครับ
นี่ นี่แหละครับเจษฎาบำรุงศิลป์ครับกล้องครับเมื่อกี้คนน้องขับไปแล้วอภิวัตรบำรุงศิลป์คราวนี้ครับเป็นรถสีนี้นะฮะสีเข้มๆอย่างนี้คือเจ้ากล้องครับ
ครับผม
เรียกว่าแต่ก่อนกล้องนี้ก็ขับเคี่ยวกับพี่เก้วนะฮะธนศักดิ์โชติ
อืมวีกาลาดนะครับผม
วัน อ่าใช่วีกลาดทางนี้แหละครับแต่พี่เก้วตอนนี้ไปเป็นคนดูแลให้กับโซเล็กไปแล้ว นะครับวันนี้มาอยู่กลางร่มให้โซเล็ก เอาละครับตอนนี้ผู้นำครับตีภพสิริปุล ตีภพสิริปุลนำแล้วนำยาวเครื่องเค นะฮะเรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับอูลุงหนวดจัดให้นะฮะ เรียกว่าแกเนี่ยเก่งทั้งทาง drag นะครับแล้วก็ใช่ครับพี่ก้าวนี่วิ่ง
แดกด้วยครับ
drag นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นหูหัวด้วยนะครับเซวิโลของเขานะครับคราวนี้มาอยู่ในสายเลี้ยวนะครับมาแล้วติดใจนะครับ
อืม อะไรนี่ครับโซเล็กมาแล
มา มาแล้วค้รับกระชาพันแสงงามครับอีกคันหนึ่งของเขาครับบินเข้ามาแบบนี้ครับบอกเลยครับแรงทีเดียวแล้วมาติดรถช้าครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยๆแซงไปครับรถช้าเปิดให้ไปไปพี่
ว
พี่ไปก่อนเลยพี่พี่รีบพี่ไปเลยผมไม่รีบนะฮะผมค่อยๆไป นี่ครับโซเล็กครับหมายเลขสามสิบหกครับ ถ้าชื่อนี้นะครับกระชาพันแสงงามนะครับไม่ธรรมดาตอนนี้นะครับไปถึงรุ่นลูกแล้วที่กำลังเริ่ม อันนี้ลูกไปอยู่ไหนรู้ป่ะ
อยู่ไหนครับ
เจ็ตสกี เพราะพี่พี่โซเล็กนี่เขาแชมป์เจ็ตสกีนะ
หรอครับ
อ้าวแล้วก็เลยหันมาเล่นนี่
อืม
พี่โซเล็กนี่ไม่ธรรมดาแชมป์ประเทศไทยเจ็ตสกีนะครับคุณ นะครับเรียกว่าเล่นหลายอย่างนะครับ
เนี่ยกีฬา extreme นะ
ใช่เขาชอบ extreme ครับแต่เป็นคนชอบธรรมะธรรมโมนะฮะ
ธรรมะธรรมโม
เออดึกๆส่งบทสวดมนต์ไม่ให้พี่สวดมนต์ประจำอะ
อืม
พี่ครับผมกำลังจะนอนแล้วครับผมสวดมนต์แป๊บนึง เอามาต่อครับต่อต่อถึงไหนละ นี่ยังเป็นอันดับสามอันดับหนึ่งตัดมาอุ้ยนำห่างอยู่นะ
ครับผม
พี่เกพี่ก้าวนำห่างนะครับก้าวโปรเกสยังนำได้ห่างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหาเหลือสี่รอบก็ลุ้นๆกันนะครับแล้วก็ปีนี้ไปอยู่กับ White Racing Team ด้วยนะครับโดยคุณโน้ตเนี่ยก็ให้การสนับสนุนนะครับ
ใช่ครับผม
เรียกว่า wrap ลายมาสวยเลยทีเดียวนะครับจากไว้นะครับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ครับไว้มีเยอะครับ เอ่อ cleaner เบรกอย่างเงี้ยนะฮะสเปรย์
ครับผม
ไม่ต้องมาถอดเถิดให้มันเสียเวลานะถอดล้อมาฉีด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 สะอาดเอี่ยมอ่องเลย นะหมด
ไม่ต้องมานั่งล้างขัดขัดอะไรไม่ต้องไม่จำเป็นครับผม
ไม่ต้องล้างใช่ไหม ใช่ฟาอีทก็อยู่ที่ที่ร้านที่อู่ก็ใช้อยู่นี่ใช่ไหม
ใช้ประจำครับผม
เอาละครับอันดับสองผ่านไปอันดับสามตามมาครับตอนนี้กระชาพันธ์ห่างจากผู้นำอยู่ประมาณสิบ สิบวิสิบสองวิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สิบวิอ่า โอ้ยโอ้
กระชาพันธ์ไม่เลี้ยวครับเกิดอะไรขึ้นครับเอา
ย
แล้วไปกองยางตรงนั้นครับเกิดอะไรกับกระชาพันธ์แสงงามครับกำลังพูดอยู่ดีๆ
โอ
แล้วรถ้มันเหมือนเลี้ยวไม่ได้ครับไม่รู้ว่าเป็นที่ระบบเพลาหรือเปล่าเลี้ยวไม่ได้ นะฮะโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ
ต้องดูที่เผาขับแล้วอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับพวงมาลัยมันไม่เลี้ยวอะเห็นเลยอะฮะแล้วใช้เบรกตรงนั้นครับน่าเสียดายกระชาพันธ์ครับออกจาก ปากทางพิษไล่ขึ้นมาอันดับสามแล้วแล้วเหลือเพียงแค่สามรอบเท่านั้นครับอันนี้แหละแข่งในสนามนะครับมีกองยางนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็มีการ
ใช่ครับผม
safety belt นะครับอ่าหมวกกันน็อกถุงเท้าลงโวย
อ่า ชุดแข่งเราครบ
ครบตามมาตรฐานนะครับกฎสากลนะครับ เอาละครับภาพมาตรงนี้ครับผู้นำยาวๆเลยน่าจะเป็นวันที่เก้าโปรเกส นำยาวนะสมหวังแน่ๆนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเอาละครับเจ้ากล้องตามมาครับหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าครับ
น่าจะสมหวังนะครับอ่า
กล้องตามมาห่างๆครับ อันนี้อยู่ในกลุ่มผู้นำหมดเลย
ครับผม
นะครับและกลุ่มอื่นก็เอาเรามีเก้าคัน นะครับ
อืมพี่พี่ธเนศอยู่ไหมครับ
พี่ธเนศอ่าก็จะตามมาถ้าอย่างนี้เท่ากับพี่ธเนศขยับขึ้นมาแล้วเนาะ
อ่า เป็นที่สาม
ที่สามถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอ้าวไม่ใช่นี่ครับ
โอ้โหย
ไลอันขยับที่สามอมาแล้วฮะไลอันแซงพี่ธเนศชูเชิดในทางตรงครับพี่ธเนศไม่ยอมครับบอกแล้วโหพี่ธเนศพี่ธเนศไล่แบบนี้ครับโอ้โหมือขับโกคาร์ดเลย
โอ้ยเปิดมา โอ
เอ้ย้ไปแปะครับจังหวะนี้
ย โอ้ ย
โอ้โห
ยังแก้ได้ครับไลออนครับ
ไม่เป็นไรไล่อ้าวไม่บังจังหวะนี้ครับแหมสะกิดกันครับเดี๋ยวเรื่องตัดสินเป็นของนายสนามครับโอ้โหมีสะกิดแบบนี้ครับนายสนามจะต้องเหนื่อยแล้วครับ
โอ้ย เอาครับ
โอ้โหมีการปะทะกันแบบนี้ครับสะกิดกันไปสะกิดกันมาครับ โอ้โห เดือดเหลือเกินครับอ้าวบทตัดสินนะเป็นเรื่องของนายสนามครับเราเป็นผู้บรรยายฮะเราก็เห็นตามภาพนะฮะ ตรงนี้ครับอ้าวภาพตามมาผู้นำกันดีกว่าครับ
หรือว่าผู้นำของเราครับก้าวโปรเกสครับ
ภาพมาผู้นำ รอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้วจังหวะนี้ครับรอบสุดท้ายแล้วครับมาแล้วนะฮะ โอ้หมายเลขเก้าครับเก้าโปเกตนำยาวเลยไม่ต้องห่วงอะไร
ไม่มีปัญหาครับ
แบบนี้นะฮะไม่ไม่มีปัญหาแล้ว ก็เจษฎาก็ตามมาห่างๆนะครับเจษฎาตามมาอย่างห่างนะครับ ก้าวไปแล้วนะครับเหลือรอบสุดท้ายเท่านั้นนะครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปคนที่ถามเรื่องเอ่อกระบะ
ครับผม
นะครับเป็นเอ่ออีซูวันเมกเลส
มารอแล้วครับ
สามจุดศูนย์ นะครับอย่าไปไหนนะครับอีซูวันเมกเลส สามจุดศูนย์ นะครับปากทางพิษได้เลยนะครับเวลานี้นะครับ สิบรอบทำไมมันรวดเร็วขนาดนี้นะ
ไวเหลือเกินนะคุณผู้ชม
นะโอ้โหดูเดือดจริงๆครับ นี่นี่ติถามนั้น เอฟ หนึ่ง เอ็น เอฟ สาม เอฟ สาม นี่รถเก้าคันที่เดือดกว่ารถสามสิบคันอีกนะ
โอ้โห
เอาละครับ ชื่อนี้ครับตีภพสิริปุลครับสนามนี้ไร้แรงกดดันครับ ปกติเจษฎาจะติดมากกว่านี้นะครับคราวนี้เจษฎาห่างไปเยอะครับนี่ฮะอันดับสองครับเจษฎาบำรุงศิลป์ครับ น้องก้องนั่นเองครับ ไล่เข้ามาฮะพยายามไล่ไปเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรวันนี้ยังไม่ได้นะครับก้าวโปรเกรสครับยินดีด้วยแน่นอน
ครับผม นี่ครับกับพริบไฟโชว์เป็นสัญลักษณ์ว่าชนะแล้วครับรับธงตามหมากรุกอันดับที่หนึ่งไปครับ
ครับผม
และนี่ครับอันดับที่สองครับ เป็นเจษฎาบำรุงศิลป์ครับ
เรียบร้อยนะฮะก็ตามนี้นะครับตามนี้ จริงๆอ่ะคู่นี้เขาจะใกล้กันมาก
ครับผม
นะครับแต่วันนี้แหมเหมือนมีทำให้เจษฎาเนี่ยชะลอลงไปนะครับมันมีช่วงชุลมุนตอนม้วนม้วนขึ้นอ่ะตอนออกสตาร์ทอ่ะเห็นอยู่โอ้โห
ใช่ครับ
นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวมาฮะ ไม่ <laughs> ต้องห่วงครับคุณนายกล้วยทอดฮะ อันนี้บอสทีบอสทีผมเข้าแล้วบอสทีผมมาแล้วนี่นี่บอสที
ยังอยู่ครับเอานี่
บอสทีเอาโซเล็กโซเล็กก็ยังกลับมาได้เฮ้ย้โซเล็กกลับมาได้ครับไม่ธรรมดาอ่านี่อ้าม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 ก็ขับขยับเข้ามาครับ
โอ้คาชาพันธ์ครับโอ ย อย่างนี้
แล้วก็บอสทีของผมฮะก็ไล่เตียงตามกันมานี่บอสทีผมมาแล้วรถยังใหม่อยู่โอ้โห
โอ้ย
นี่บอสทีกูลุงนวล
วิ่งจบรถสวยครับผม
แน่เยี่ยมบอสที มีเลดี้ซอฟเอานี่นี่ The Winner ก่อนต้องมาให้ดู The Winner นี
เอาครับผม
่
The Winner ครับหมายเลขเก้าครับตีภพสิริปุลครับ best time ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าครับผม
อือหือ เร็วนะ เร็วอยู่
นี่ครับ race result ครับอันดับอย่างไม่เป็นทางการนะครับอันดับที่หนึ่งหมายเลขเก้าตีภพสิริปุลอันดับสองเจษฎาบำรุงศิลป์อันดับสามหมายเลขสามสิบหกคชาพันธ์แสนงามอันดับสี่ สามสิบห้ากิตตินันโตบัวและอันดับห้า แปดสิบเจ็ดธีรศักดิ์วันธนาสินครับผม ครับและตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านชมไฮไลท์พร้อมกันครับ